เรื่อง หักเหลี่ยมเทวา ตอนที่3เลี้ยงข้าว เมื่อเด็กเสิร์ฟนำก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วภูมิก็สั่งเพิ่มอีก3ชาม รอแป๊บหนึ่ง เหมือนพึมพำกับตัวเองมากกว่า แต่ความจริงแล้วเขาพูดกับดวงจิตทั้งสามที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว เมื่อก๋วยเตี๋ยวมาครบภูมิจึงลงมือทานอย่างอร็ดอร่อย ดวงจิตทั้งสามก็สูดเอาไอหรือพลังงานในก๋วยเตี๋ยวไปด้วย เมื่อภูมิทานก๋วยเตี๋ยวหมดชาม ดวงจิตทั้งสามก็สูดไออาหารหมดพอดี ดูมีออร่าขึ้นมาโขเลยนี่ ภูมิส่งเสียงงึมงำงึมงำจนโต๊ะข้างๆเหลียวมามอง เขาจึงชี้ไปที่หูของตัวเอง ซึ่งมีหูฟังบลูทูธเสียบอยู่ เป็นการบอกให้ผู้คนรับรู้ว่าเขากำลังคุยโทรศัพท์ ซึ่งวิธีนี้ได้ผล คนรอบข้างจะได้ไม่หาว่าเขาบ้า ขอบใจเจ้ามาก ภูมิพยักหน้ารับ พร้อมกับยกแก้วน้ำเปล่าขึ้นมายกดื่มรวดเดียวหมด วางเงินแบงค์พันไว้ที่โต๊ะวางแก้วน้ำทับไว้และเดินออกมา สิ่งที่เจ้ากำลังค้นหาอยู่ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ภูมิหยุดชะงักนิดนึง จึงก้าวเดินออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยว ขณะนั้นท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตกเป็นสีเรื่อเรือง ดวงตะวันสีส้มกำลังจะลาลับขอบฟ้า ถ้าให้เดาในขณะนี้ น่าจะเป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้ว เวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำ หรือที่คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกว่าเวลาผีตากผ้าอ้อม มันช่างดูวังเวงและเศร้าสร้อย แต่ภูมิกลับชอบบรรยากาศของช่วงเวลานี้ เพราะเปรียบเสมือนว่าเขาได้หลุดเข้าไปอยู่ยังอีกโลกหนึ่ง รู้สึกว่ามีความเป็นตัวเองมากขึ้น สบายใจมากขึ้น หรือว่าเขาจะไม่ใช่คนของที่นี่ แต่เขามาจากโลกหนึ่ง โลกที่มันอยู่ห่างไกลจากที่นี่มากมายเหลือเกิน ภูมิจอดมอเตอร์ไซคันเก่งหน้าร้านคาราโอเกะในตัวเมือง เขาชอบมานั่งดื่มด่ำบรรยากาศ และคิดอะไรเพลินๆที่นี่ประจำ เพราะนอกจากจะมาดูวิถีชีวิตของคนกลางคืนแล้ว ในบรรดาดวงจิตต่างๆ ก็มีวิถีชีวิตที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วค่ะ เสียงหวานๆของเด็กนั่งดริงก์คนประจำที่ภูมิมักจะเรียกหาให้มาบริการเขาอยู่เสมอทุกครั้งที่เขามาที่นี่ ซึ่งภูมิก็แทบจะมาวันเว้นวัน สถานที่แบบนี้สืบข่าวอะไรก็ง่าย ไม่ว่าจะทางโลกของคนเป็น หรือแม้แต่ทางโลกของจิตวิญญาณ อ้าว อ้อย ภูมิละสายตาจากดวงจิตดวงหนึ่งที่คลานอยู่ใต้โต๊ะถัดไปจากเขา กำลังสูดเอาไอพลังงานจากขาของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ และผู้ชายคนนั้นเหมือนจะไม่รู้ตัว เขาเพียงแค่ลูบขาของตัวเองเป็นระยะระยะ พอรู้สึกเสียวปะแล่มปะแล่มที่ขาเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะคุณภูมิ อ้อยหรือนิชาพนมมือไหว้ และนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆเขาเพื่อชงเหล้า เหมือนเดิม โซดาน้ำ เธอชงอย่างคล่องแคล่ว เสร็จจึงส่งแก้วให้เขา ภูมิรับมาและยกมันขึ้นดื่ม ขอบใจ ยายเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง เงินที่ให้ไปคราวที่แล้วพอค่าหมอค่ายาของยายหรือเปล่า ยายดีขึ้นมาก จนเกือบหายแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้คุณภูมิหนูกับยายคงแย่ ก็ดีแล้ว แล้วการเรียนของอ้อยเป็นยังไงบ้าง ขาดเหลืออะไรบอกผมได้ตลอดนะ โทรไปได้เลย ไม่มีปัญหาค่ะ ได้คุณภูมิคอยช่วยเหลือทุกอย่างก็ราบรื่น ภูมิรู้จักกับอ้อยเมื่อ1 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอ้อยมาทำงานที่นี่ใหม่ๆ เพราะต้องการใช้เงินเพื่อไปรักษายาย เด็กม.ปลายที่ยังเรียนไม่จบ จะทำงานอะไรได้นอกจากเด็กนั่งดริงก์ ถึงกระนั้นเงินที่ได้มาก็ยังไม่มากพอที่จะนำไปจุนเจือครอบครัว และรักษายายที่กำลังป่วยหนัก ดีที่ได้ภูมิยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เมฆหมอกในชีวิตของอ้อยถึงได้จางลง วันนั้นภูมิบังเอิญเดินชนอ้อยที่หน้าห้องน้ำ ห้วงกระแสความรู้สึกและจิตใจอันบริสุทธิ์ของเธอ วิ่งเข้าสู่กระแสการรับรู้ของภูมิ เขาจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นคุณภูมินั่งมองที่โต๊ะนั้นนานแล้ว ไม่มีอะไรหรอก แค่มองอะไรเพลินๆ ปากพูดแต่สายตาก็ยังไม่ละจากโต๊ะนั้น ภูมิรู้สึกเป็นห่วงผู้ชายคนที่ถูกดวงจิตดูดเอาไอพลังงานจากขาของเขาอยู่ หากปล่อยไปแบบนี้ พลังชีวิตของผู้ชายคนนั้นคงหมดพอดี ภูมิไม่อาจดูดายได้ เขาเป่าปากวีดวิว ได้ผล เจ้าดวงจิตตนนั้นหันควับมามองที่ภูมิทันที เขาจึงยื่นแขนออกไป เจ้าดวงจิตตนนั้นก็กระโดดมางับที่แขนของภูมิอย่างรวดเร็ว เขาปล่อยให้มันดูดพลังชีวิตของเขาจนกว่ามันจะพอใจ แต่กว่ามันจะรู้ตัว ร่างของมันก็เริ่มพองขึ้น พองขึ้นราวกับลูกโป่งถูกอัดแก๊ส และระเบิดออกเสียงดังสนั่น กระจุกพลังงานของมันกระจัดกระจายไม่สามารถรวมตัวกันได้อีก แต่มันกลับไหลเข้ามาที่ตัวของภูมิทางนิ้วนางข้างขวาของเขา เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตา แม้แต่อ้อยก็ไม่ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แค่เพียงว่าภูมิยกแขนขึ้นมาและเกาที่ท้องแขน เขาบอกกับเธอว่าคัน เหล้าหมดแล้ว เอาเพิ่มอีกสักชุดไหมคะ เขาส่ายหน้า ผมจะกลับแล้ว ฝากซื้อของตักบาตรด้วยนะพรุ่งนี้เช้า พูดพร้อมกับวางเงินจำนวน 5,000 ไว้ที่โต๊ะแล้วก็เดินออกจากร้านไป ค่าเครื่องดื่มดูยังไงก็ไม่น่าจะเกิน 1,000 อ้อยรีบเก็บเงินเก็บโต๊ะและเดินเข้าไปยังหลังร้าน อ้อยสงสัยในความเป็นมาของภูมิเหมือนกัน ในตอนที่เขาช่วยเธอในครั้งนั้น อ้อยไม่รู้ว่าจะตอบแทนเขายังไงดี จึงเสนอตัวให้ภูมิเป็นการตอบแทน แต่ภูมิกลับบอกเธอว่าเขาไม่ได้ต้องการสิ่งใด ขอแค่ให้อ้อยรักษาพลังงานในตัวเองให้คงอยู่แบบนี้ให้ได้นานที่สุด หรือตลอดไปเลยยิ่งดี อ้อยก็รู้สึกงงๆเหมือนกันว่าอะไรคือพลังงานดีๆในตัวของเธอกันแน่ ภูมิกลับมาถึงบ้านเกือบ5 ทุ่ม หลังจากที่วันนี้ออกตระเวนทั้งวัน กลับไม่ได้เรื่องอะไร รู้แค่ว่าเหล่าดวงจิตพวกนั้นมีพลังงานแกร่งกล้าเกือบเท่าตัว และทุกตนด้วย เหมือนว่าพวกมันจะทำงานให้กับใคร และบุคคลนั้นต้องไม่ธรรมดา อาบน้ำชำระร่างกายเสร็จก็เกือบเที่ยงคืน ภูมินั่งสมาธิ10 นาที เมื่อเสร็จแล้วเขาก็เข้านอน